ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผมจะมารีวิวภายนอกและภายในของ Toyota โคโรน่า AT หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับหรือ Toyota แป๊ะยิ้มนะครับ อ่าเครื่อง สี่ เอ คาบูติดรถเลยนะครับ ป้ายทะเบียน เจ็ดวแหวนหนึ่งสอง ห้าหนึ่งกทมนะครับอ่าป้ายหมวด ตั้งเดิมเลยนะครับผมเนี่ยฮะป้ายเก่าแก่เลยนะครับ อ่าเกียร์ธรรมดานะครับ เรามาดูสภาพสีและ ภายในนะครับ อ่ารถคันนี้ได้เดิมนะครับเดิมบางนะครับผมสีก็มีบ้างครับมีเลแดดนิดหน่อยครับเนี่ยฮะ เออเคาะนะครับอ่าบางๆนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับเครื่องล่างดีเลี้ยวซ้ายขวาสุดไม่ดังนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับรถใช้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ระบบไฟติดครบหมดเข็มเรือนไมล์ขึ้นครบหมดนะครับผมนี่ฮะ วิ่งไกลได้สบายนะครับลองแล้วครับ อ่าขับมาจากรามอินทราเมื่อคืนนะครับกรุงเทพมหานครนะฮะ วิ่งดีอยู่นะครับผมอ่านี่ฮะ รถคันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับ อ่า ภายในนะครับอ่าประตูฝั่งขวาก็โอเคอยู่นะครับ เบาะอ่าเบาะมีขาดบ้างนิดหน่อยนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ ไฟเพดานติดครบหมดนะครับ แอร์ดัง อ่า เข็มเรือนไมล์ขึ้นครบหมดนะครับความร้อนปกติระบบไฟติดครบหมดนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผมวิทยุคาสเซ็ตรุ่นเก่านะครับใช้ได้นะครับ อ่านี่ฮะฟังได้นะครับผม ทีวีเห็นกันชัดเลยครับ นี่ครับเดิมบางนะครับเดิมบางนะครับ บางๆเลยนะครับผม รถ อ่านี่นะครับ เบาะฝั่งขวานะครับ นี่ฮะ ก็โอเคนะครับใช้ได้เน้นขายคนเอาไปใช้งานนะครับดีเลยครับเครื่องนิ่งๆนะครับนิ่งๆนิ่งๆเลยครับ อ่านี่ครับ รถอยู่ตำบลแสลงพันธ์อำเภอม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับรถคันนี้ วิ่งก็ได้สบายนะครับผม นี่ฮะ เสียงเครื่องนะครับ ระบบไฟติดครบหมดนะครับ คือไปใช้งานได้เลยครับ สีสันก็มีริ้วรอยบ้างนะครับผมอ่าตรงประตูนิดหน่อยนะครับ นี่นะฮะ อ่าฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับวิ่งแก๊สได้สบายเลยนะครับ อ่านี่ครับกระจกมือหมุนขึ้นลงได้ครบทุกบานนะครับรถติดฟิล์มมาแล้วนะครับอ่า อ่านี่ฮะ เบาะก็มีบ้างครับขาดตะเข็บนิดหน่อยนะครับ คอนโซลหน้าอ่ายังไม่แตกครับสวยอยู่ครับ รวมๆแล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับ ภาษี สาม อ่าสามกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อ่าเอกสารช่วยโอนครบนะครับดอกยางยังดีนะครับผมรถเดิมๆนะครับอ่า สนใจโทรมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม สี่ ศูนย์ ห้า ครับ มีบริการส่งทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับผม อ่านี่ฮะซื้อรถกับผมนะครับ เครื่องจบแน่นอนครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์หนาวเลยนะครับ อ่าสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ มีบริการส่งทั่วไทยนะครับผม เอกสารชุดโอนครบนะครับผม รถอยู่ตำบลแสลงพันธ์อำเภอม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ